หาเงินออนไลน์วันละหนึ่งร้อยบาททำได้แบบนี้ หาเงินออนไลน์วันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้ารวมกันมาเป็น สามสิบ วันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย บาทคูณ สามสิบ จะเท่ากับ สามพัน บาทนะ สามพัน บาทนี้เป็นเงินที่ดีมากๆนะครับ เป็นรายได้เสริมที่ดีมากๆ สำหรับหลายท่านที่อยากเริ่มต้นหาเงินออนไลน์ในคลิปนี้คุณจะได้รับคำตอบวิธีการว่าจะทำอย่างไรนะครับ การหาเงินออนไลน์ให้ได้วันละหนึ่งร้อยบาท บอกเลยว่าใกล้ตัวคุณและง่ายมากๆนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปสู่นั่นคุณจะต้องเข้าใจนะครับ ทั้งหมดภาพรวมนะครับ จะต้องมีที่คุณจะต้องรู้เนี่ยสองอย่างนะครับสำหรับการหาเงินออนไลน์วันละหนึ่งร้อยบาท คือการหาเงินเนี่ยคือมันจะต้องมีการขายบางสิ่งนะครับ หรือว่ามีการให้บริการบางสิ่งนะครับ กับใครบางคนนะครับ มันอยู่ๆเนี่ยมันก็จะคือผมเคยทำอธิบายเรื่องหนึ่งนะครับ ของความรู้เรื่องการเงินนะ ถ้าคุณอยากจะมีความรู้พื้นฐานทางการเงิน ผมเคยทำคลิปหนึ่งเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้จะใส่ playlist ในส่วนนั้นไว้ให้ก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ อันดับแรกคุณคือการหาเงินออนไลน์เนี่ยคุณต้องมีสองอย่างนะครับ การหาเงินออนไลน์ให้ได้วันละหนึ่งร้อยต้องมีสองอย่าง ก็คือหนึ่งกับสองนะครับ เราจะแบ่งกันให้ให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ อันดับแรกคือส่วนของการหา ก็จะมีหาสินค้า กับหาบริการ อันที่สองนะครับคือการหาที่ขายนะครับ หรือว่าที่จะเรียกว่าโปรโมทก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าที่แนะนำสินค้าและบริการก็ได้ แนะนำนะครับ โดยการหาสินค้าและบริการนะครับ สินค้าและบริการคืออะไรนะตรงนี้เนี่ยจะต้องขีดแบ่ง สินค้าและบริการคืออะไร เริ่มจากสินค้านะครับ สินค้าเนี่ยก็คุณมองไปรอบๆตัวคุณตอนนี้เนี่ย คุณก็จะค้นพบสินค้า เช่น สมมุตินะ แว่นตา ที่ชาร์จแบต มือถือ คอมพิวเตอร์ หนังสือ ปากกา แว่นตา แว่นตาพูดไปแล้วนะครับ เข็มขัด คือคุณมองตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ ครีมอาบน้ำ ครีมทาหน้า ครีมที่สระผมนะฮะ รองเท้า ถุงเท้า กางเกง เสื้อ กางเกงชั้นใน เสื้อชั้นใน โอ้โห สินค้าเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราเยอะมากๆนะครับ หมอนนะครับ ที่นอน เตียง กระเป๋า เห็นไหมครับ บอกเลยว่าสินค้าเนี่ยมีเยอะมากๆ คุณต้องเลือกสินค้าหรือว่าบริการ บริการคืออะไร บริการซัก เสื้อผ้า บริการรีดซัก บริการซักรีดเสื้อผ้า นะฮะ บริการนะครับ รับจ้างนะครับ รับงาน บริการ โอ้เยอะมากๆ งานบริการก็คือ พูดง่ายๆคือคุณไม่ได้ขายอะไรนะครับ คุณ คุณเอาความสามารถของคุณนะครับ ไปบริการผู้อื่นนะฮะ หรืออาจจะ ทำบริษัท อย่างเช่นนะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดของมีค่า ซักกระเป๋าแบรนด์เนมนะ ผมเห็นมีบริการเหล่านี้เยอะมากมายนะครับ บริการดูแลหมาพาหมาไปเดินเล่นนะครับ ต่างประเทศก็มีบริการแบบนี้นะครับ บริการ บริการจัดหา คู่อะไรเงี้ยนะครับ มันมีบริการเยอะมากนะฮะ คุณก็ต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าคุณจะหาสินค้าหรือว่าหาบริการ คุณต้องการจะขายเป็นสินค้าหรือว่าขายความสามารถหรือขายบริการ นั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดว่าคุณสมมุติว่าคุณเลือก สมมุติว่ากรณีที่คุณเลือกสินค้านะครับ คุณไปเจอสินค้าเนี่ย แล้วสินค้าเนี่ย หาสินค้านะครับ คุณก็จะต้องบวกไปด้วยนะ คือก็ต้องไปตามหานะครับ สินค้าว่าจะหาไป หา รับที่ไหนนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่า รับที่ไหน ส่วนบริการเนี่ย คุณจะต้องดูว่าความสามารถของคุณเนี่ยต้องฝึกที่ไหน อย่างเช่นว่าบริการรับซ่อมมือถืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องฝึกความสามารถนะครับ มันจะมีความสามารถในแต่ละอย่างที่คุณจะบริการผู้คนเนี่ยต่างกันไป บริการซักรีดเสื้อผ้าคุณก็ต้องไปฝึก อาจจะต้องหาที่ฝึกดูออนไลน์เรียนออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ โดยถ้าคุณหาสินค้านะครับ คุณรับที่ไหน เช่น รับที่ออนไลน์หรือออฟไลน์ ออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยก็จะมี ออนไลน์นะครับ ก็อาจจะเป็น Shopee Lazada นะครับ หรือว่าจะเป็นแอปที่ขายส่งต่างๆนะครับ คุณสะดวกแอปไหนได้หมด จะรับที่ไทยก็เหมือน Shopee Lazada รับที่จีนก็อาจจะเป็นเท้าเป่านะครับ Alibaba เยอะมากมายนะครับ เลือกได้หมด หรือจะไปรับที่ประเทศไหนก็ได้นะครับ รับที่ไหน อ่า อันนี้ก็คือ ไปรับสินค้าเนี่ยที่ไหนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นออฟไลน์นะครับ ก็ไป รับที่ตลาด สมมุติว่าตลาดค้าส่งที่ยอดฮิตสำเพ็งนะฮะ ถือว่าบางทีจตุจักรอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูตลาดค้าส่งที่เหมาะกับคุณ นะครับ หรือว่าจะเป็นอ่ะ โรงเกลือหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือแหล่งรับสินค้า แหล่งหาสินค้านะครับ คุณสามารถไปหาสินค้าได้ที่ต่างๆ หรือจะไปหาในออนไลน์ก็ได้ แล้วคนที่รับสมัครตัวแทนจำหน่าย อะไรแบบนี้ ก็ได้ ร้านค้าที่รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ สมมติว่าคุณเลือกมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมมุดเอาแบบเข้าใจง่ายๆคือเคส มือถือนะครับ เคสมือถือ ผมฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ สินค้าและบริการของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะ แนะนำว่าเอาแบบชิ้นหนึ่งที่กำไรเยอะหน่อยนะครับ กำไรจริงๆกำไร ยี่สิบ ห้าสิบ นี่ก็ถือว่าก็เยอะ แต่ถ้าจะให้แบบว่าคุณไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับ ทำงานสบายๆ ก็คือเอาชิ้นหนึ่งที่กำไร หนึ่งร้อย เลย แต่เคสมือถือเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไร หนึ่งร้อย นะครับ ก็อาจจะกำไร สิบ ยี่สิบ นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างหลายอย่างแล้วกัน อ่า สมมติอันแรกคือเคสมือถือก่อน เคสมือถือเนี่ยอาจจะกำไรประมาณแล้วแต่กรณีของคุณนะครับ ก็บางทีรับมาสำเพ็งเนี่ยไม่กี่บาทนะ อาจจะกำไรถึงหักค่าหักค่าออนไลน์ไม่มีค่าที่เนี่ยครับไม่ต้องมีค่าเช่านะครับ ก็คือคุณโพสต์ขายสมมติคุณรับมา ยี่สิบ ขายได้ร้อยหนึ่งก็ได้กำไร แปดสิบ นะฮะก็ถือว่าเยอะนะเคสมือถือนะครับสมมติว่าอาจจะเป็นลำโพงก็ได้ลำโพงบลูทูธนะครับ ผมเขียนว่า บี ที นะลำโพงบลูทูธลำโพงบลูทูธก็ได้อาจจะรับมาสมมุติว่ารับมาหนึ่งร้อยห้าสิบขายสามร้อยห้าสิบกำไรสองร้อยเนี่ยได้เกินละกำไรร้อยหนึ่งกำไรสองร้อยนี่ได้เกินละใช่ไหมอ่าสมมุติว่าอาจจะเป็นแบบลำโพงถูกหน่อยละกันอ่ารับมาร้อยหนึ่งนะครับรับมาร้อยหนึ่งขายสองร้อยนะครับกำไรร้อยหนึ่งเห็นไหมก็ได้วันละร้อยละถ้าขายได้อันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเคสมือถือกับลำโพงยกตัวอย่างนะคุณจะเอาสินค้าอะไรก็ได้นะครับส่วนบริการนะฮะบริการเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณฝึกที่ไหนเช่นคุณมีความสามารถในส่วนต่างๆนะครับอันนี้จะทำเป็นคือถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นงานเสริมละนะครับเพราะถ้างานหลักเนี่ยคุณอาจจะได้มีงานประจำมีอะไรทำอยู่นะฮะก็คือต้องไปดูว่าคุณจะฝึกความสามารถที่ไหนเช่นสมมุติว่าอ่าเอาแบบง่ายๆที่แบบซักรีดก็ได้นะครับซักรีดเสื้อผ้านะครับบริการซักรีดเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องคำนวณสมมุติว่าซักรีดตัวนึงอ่ะตัวละสิบบาทตัวละยี่สิบนะครับคุณก็หาลูกค้าคนเดียวนะครับที่ได้ร้อยหนึ่งนะครับเช่นลูกค้าคนหนึ่งมาซักรีดตัวละสิบ ยี่สิบก็สิบตัวนะครับสิบตัวก็หนึ่งร้อยบาทนะฮะก็เป็นอย่างนั้นถ้าคุณไม่มีร้านซักรีดตัวเองก็อาจจะไปคุยกับร้านซักรีดแถวบ้านนะครับบอกว่าคุณเนี่ยจะนะเรียกได้ว่าจะไปดิวลูกค้ามาให้หรือตอนนี้มีร้านซักรีดอัตโนมัติใช่ไหมครับคุณก็อาจจะอาสานะครับบอกว่าใครต้องการไม่มีเวลามานั่งซักดูซักรีดอะไรเดี๋ยวเราจัดการแยกผ้าซักรีดอะไรให้นะครับมีค่าบริการอะไรว่าไปอันนี้คุณต้องไปลองคิดดูว่าคุณสามารถจะทำธุรกิจบริการอะไรได้บ้างนะครับอ่าต่อมาอันที่สองครับคือหาที่ขายโปรโมทและแนะนำซึ่งที่ขายโปรโมทและแนะนำเนี่ยสมมุติว่าหลังจากที่คุณมีเคสมือถือมีลำโพงมีเครื่องมีบริการซักรีดแล้วหรือมีสินค้าอะไรของคุณก็แล้วแต่หรือบริการอะไรของคุณก็แล้วแต่เรียบร้อยคุณก็ต้องหาที่ขายที่โปรโมทที่แนะนำนะครับที่ขายที่โปรโมทที่แนะนำที่ผมแนะนำได้มีเยอะมากๆนะครับหนึ่งคือ Facebook นะครับสองเนี่ย Facebook เนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับ Facebook ก็มี Facebook อ่าผมเขียนอย่างนี้ดีกว่า Facebook เนี่ยจะมีประกอบไปด้วย Facebook ส่วนตัว Facebook Group กลุ่มนะครับ G R O U P ครับ Facebook ส่วนตัว Facebook กลุ่มนะครับ Facebook Marketplace นะครับ ต่อไปก็เป็น ไลน์ ไลน์ ก็จะมี ไลน์ ส่วนตัวก็ได้ให้ลูกค้าแอด ไลน์ ส่วนตัวมา ไลน์ ส่วนตัว ไลน์ นะครับส่วนตัวเสร็จ ไลน์ กลุ่ม หรือว่า ไลน์ มันจะมี ไลน์ กลุ่มเยอะอย่างนี้ครับมีกลุ่มสาธารณะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปก็ Instagram นะครับก็อาจจะเป็น Instagram ของคุณเลยนะฮะโพสต์ขายใน Instagram ส่วนตัวได้เลย ส่วนตัวนะครับ Facebook ไลน์ Instagram นะฮะแล้วก็แอปต่างๆนะครับที่แบบว่าเขาเปิดให้คุณขายเช่นขายดี ดอท คอม ขายดี ดอท คอม นะครับหรือว่าจะเป็นแบบความสามารถต่างๆเวลาคุณไปสมัครความสามารถก็คือ Fast Work นะครับคนไทยเนี่ยก็คือ Fast Work นะคุณก็สามารถเข้าไปในที่เหล่านี้ได้นะครับก็ขายดี Fast Work นะครับ ไอ จี ไลน์ Facebook นะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณต้องการหาบริการอะไรต่างๆคุณอาจจะโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าคุณมีมีการซักรีดนะครับถ่ายรูปของคุณว่าอ่าซักรีดของบริษัทซักรีดของคุณน่าเชื่อถือยังไงซักรีดผ้าก่อนซักหลังซักเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติว่าถ้าคุณทำเคสมือถือขายคุณก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว Facebook กลุ่มก็ได้ Facebook กลุ่มก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เขาคุยกันในเรื่องของเคสมือถือมือถือรุ่นต่างๆนะครับอย่างเช่นคุณเอาเคสมือถือของ iPhone นะครับเคสมือถือของ Samsung ก็ไปเข้ากลุ่มที่เขาใช้มือถือ Samsung iPhone นะครับแล้วก็ลองโพสต์ไปนะฮะแล้วก็หรือว่าจะเป็น Marketplace นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยสมัยนี้ก็คือรู้วิธีโพสต์หมดแล้วถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตมาให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยวิธีเข้ากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยผมเคยจัดทำเอาไว้ให้อยู่นะเดี๋ยวไปดูซีรีส์ของ Facebook ซีรีส์ของ ไลน์ ไปดูได้หลังวิดีโอนี้จะใส่ไว้ให้นะครับรวมถึงซีรีส์ของ Instagram นะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะใส่ไว้ให้คุณทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้เยอะมากนะครับอธิบายของคุณเนี่ยเยอะมากนะส่วนในที่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตมาให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขายดี Fastwork ขายดีก็เคยทำคลิปอธิบายวิธีการลงสินค้าอยู่นะครับ ก็หลักการเนี่ยมันก็มีง่ายๆเท่านี้แหละครับ หาสินค้า แล้วก็ขายสินค้าออกไป หรือว่าบริการ ก็มีบริการแล้วก็โปรโมทบริการแล้วให้คนมาใช้บริการของคุณ แล้วก็จะได้เงินกำไรตรงนี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งฟังดูแล้วก็อาจจะ มันก็ไม่ยากใช่ไหมครับเดี๋ยวอ๋อจริงๆมีอีกช่องทางนะครับ ช่องทางยังไม่หมดไม่หมด มี Shopee ด้วย มี Lazada ด้วยนะครับ Shopee Lazada นะครับ ในกรณีก็สามารถเปิดร้านขายกับ Shopee กับ Lazada ได้นะครับ เอาสินค้าของคุณไปโพสต์ แต่ Shopee Lazada ก็จะเหมาะกับสินค้า แต่บริการก็มีนะครับ ถ้าอยากลงก็ลงได้ นะฮะ Shopee Lazada ตรงนี้ก็มีทำคลิปอะไรเอาไว้ให้เยอะมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ผมมีอธิบายไว้เยอะนะครับ ในส่วนของที่ขายโปรโมทแนะนำ ส่วนการหาสินค้าก็อธิบายไปให้คุณเมื่อกี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็ถ้าคุณฟังแล้วนะครับ มีส่วนไหนที่อยากจะให้ผมทำเจาะลึกเพิ่มนะ พิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือกดชื่อคลิปนี้จะมีไลน์แอดแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ แต่บอกใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกทุกท่านนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ หาเงินวันละหนึ่งร้อยบาทแบบ ละเอียดมากๆนะครับ ผมอธิบายทั้งหมดนะ ส่วนวิธีการทำนะครับ ว่าจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยเนี่ย ไปเข้าไปดูในช่องผมนะ ผมมีคลิปอธิบาย ทั้งหมดแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ ในส่วนของนี่ เพราะคลิปนี้บอกหาที่ขายส่วนหา อ่า คลิปนี้บอกหาสินค้านะครับ บอกหาที่ขายอะไรต่างๆเนี่ย มีอธิบายไว้เยอะในคลิปอื่นๆนะ ไปดูในช่องผมต่อได้เลย หลังวิดีโอนี้จะใส่ playlist เกี่ยวกับในส่วนนี้เอาไว้ให้นะครับ ส่วนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากให้พูดไหนเพิ่มเติม ผมอธิบายเพิ่มเติมให้สำหรับวันนี้ของท่านจากหัวใจดูแลตัวเองมากๆนะครับ ก็คือนี่อธิบายทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดแล้วนะ ยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมจะให้เพิ่มเติมตรงไหน บอกได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ